ได้หกสิบปลายสอบทุกคน ฮะ
ปีแล้วได้
ดูสถานะนะเลิกสถานะมีแฟนมีไปเลยแล้วบ่
สิบแปดปีเด้อ
เฮ้
ยังบ่มีผู้บ่าวได้
ยังพันมีแฟนเนาะ
ยังจ้า
สำหรับอันมีผู้บ่าวไทยมักบ่าวไทยจีบดิเฮ้ยเฮ้ยจีบอยู่บ่
เธอจีบได้
เฮ้ยจีบเนาะเปิดเฮ้ยบ่าวไทยเฮ้ยเฮ้ยบ่าวไทยจีบเนาะ
อืม
โอ้ทุกคนเลย สำหรับผู้เลย อันมักสะพอนก็จีบสะพอนได้ทุกคนเลยสะพอนกะ
แล้วพอดีขอบใจบ่ทอนเด้อ
โอ้
ขอบใจบ่ทอนที่มาสอย
<laughs> สะพอนกะ เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามารับชมนะ สบายดีตอนเที่ยงๆทุกคนเลย ตอนนี้ก็ประมาณนั้น สิบเอ็ดหรือสิบสองโมงแล้วทุกคนเลย ตอนนี้เฮาหนเข้าเข้ามาเป็นทุกคน รอบสุดท้ายทุกคนเลย เฮาตื่นลุกมาเฮาก็ลุกมาหาหนเข้าอ้อหน้าทุกคนอ้อไปหนเข้านะ และว่าสิหนเข้าแล้วก็ว่าสิไป ซอยซอยแออยู่ทุกคนเลยแต่ว่า ของซอยแอนี่ เพิ่นนั่นเพิ่นแล้วแล้วทุกคนเฮาก็เลยบ่ได้ไปซอยนะทุกคนเลย ในนี้ทุกคนเลยมาทอดแล้วก็ซอยแอก็แล้วแล้วทุกคนเพิ่นโทรมาบอกเฮาว่า เพิ่นว่าโอ้ยบ่มาก็ยากมาทอนเพิ่นว่านะซอยแอทุกคนเลยปีหน้าจึงมาพาทุกคนเลย ว่าปีนี้เพิ่นแล้วแหละเพิ่นก็ว่าสิไปหาซอยเขาอยู่ทุกคนซอยแอกะ เนี่ยทุกคนเลยคันบ่ทอนแล้วบ่ทอนก็ได้ไปหาซอยเขาเจ้าทุกคนเลย พอดีเมื่อวานนี้บ่ทอนหนมีหมดทุกคนเข้ากะวันนี้ก็เลยไปหนมื้อนี้ตื้มนี้ ซอยแอนะเพิ่นปั้นมื้อนี้ทุกคนเลยปั้นแต่เช้าเพิ่นแต่ดึกพุ่นนะ ปั้นแล้วแล้วแต่เช้าแล้วก็หนไปแต่เช้าทุกคนเลย ซอยแอนี่เพิ่นจังไหวนี่เพราะว่าเข้าเพิ่นนี่ อันหน้าเพิ่นนี่ ติดเดียวกับเพิ่นเลยทุกคนเลย แล้วก็เอาเข้าเว้นมันก็สบายทุกคนปั้นแล้วก็ย่อขึ้นเล้าเลยนะบ่อนเก็บเข้าก็ดิ มื้อนี้นี่บ่ทอนสิไปหาส่งแห้งเขาเจ้าทุกคนเลยแล้วแล้วก็ดีแล้วเข้าพระเจ้าเลยที่แรกก็ว่าสิไปของโซเอแต่ว่าโซเอแล้วเรียบร้อยแล้วบ่ทอนก็สิไปหาส่งแห้งเขาต่อนะเมื่อวานนี้เขาเจ้ามาหุ่นซอยบ่ทอนทุกคนเลย ไปเดี๋ยวไปติดตามมันเลยทุกคนเลย อ้อหน้าผู้และอ้อหน้าพันบุญแล้วแต่ว่าบ่แม่นหน้าพันบุญ หน้าผู้หนึงทุกคนเลยอีผู้หนึงนะแต่พันบุญเพิ่นบ่ทันได้ปั้น ฮะนี่เฮ้ยเป็นเพิ่นติดดาวสลานอยู่
เจ็บโห
ใครบ่
บ่เจ็บโห
ทงหน้าคำเป้ทุกคนเลย จุดหมายเข้าไปวันนี้นะ หน้าตาเขาทุกคนเลยหน้าตาหน้าหน้าเขานะ เมื่อวานนี้เพิ่นเอารถไถมาหนซอยเขาขั้นหนึ่งทุกคนพอดีเป็นสามขั้นแต่ว่ามันยังมีเมิด เข้าเลยเอาไปหนที่ผู้เดียวทุกคนเลยนะ บ่ไล่แล้วเฝ้างูเฝ้าควายอยู่หน้าบนเฮา เข้ามาเอาเอาขึ้นเล้าผู้เดียวทุกคน บริษัทให้เบิ่งซ้ำ ข้างนั้นนี่นี่เป็นธงโกกาเป้ทุกคนนะเนี่ยโกกาเป้กับตัวหน้านี่ทุกคนนะ ค่อยไปเห็นหลังสีขาวๆนะทุกคนเลย หน้าตาเฮาอยู่นี่นะทุกคน เฮาพูว่ามีทางห้ามแล้วบอลมานี่นะ เบิ่งก่อน นี่ แจ้งกับฟางอยู่ฝนกับฟอยมาแล้ว ลึกเท่าไรทุกคนเลย มาฮอดเขากำลังปั้นทุกคน จากเขาจะแล้วหรือบอนะ เพราะว่าเฮา เอาข้าวขึ้นเล้าทุกคนเอาเอาขึ้นผู้เดียว ข้าวขึ้นเล้าผู้เดียว มันก็เลยสาทุกคนเลย เอาเอาขึ้นรถแล้วก็เอาลงกับรถแล้วก็ขึ้นเล้าอีกโอ้ คนละฟ้าทงคนพวก เอาปั้นพวกนั้นแป๊ดๆมันเหมือนจะเหมือนจะแล้วแล้วมันจากฮอดก็เขาจะแล้วแล้ว แตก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 เดี๋ยวเนาะ ได้ป่ะเฮ้ย ได้ชอบละ ห้าสิบชอบปุ๊ โอ้ อ่า ได้ข้าวห้าสิบชอบทุกคนเลย เอาเหลาเดียวโว้ยเด้ได้หน้าปุ๊ คนหน้าผมนี่ข้าวยังเลยทุกคน ทุกคน ได้ห้าสิบซอบทุกคนเลย เยอะแล้วเลย เพราะมันเป็นเป่ากามาส้มทุกคนเลยเป่ากามาส้มมันจะน้อยอันลื่นเป่าอันเป่าเลิงจังน้อยทุกคนเลย ได้ ห้าสิบป่ายบ่ รับหกสิบผู้แรกเลยเถอะ มันย่อมานักก็เลิกเขาเลยนะ เป่าน้อย สัตว์เป่าเลิงเขาย่อนะนะทุกคนเลยโถฟ้า รับห้าสิบโลเดี๋ยวนะ ได้หกสิบสองลุยต่อวันนี้นะเฮ้ย ไปร้านเพื่อปีกวันนี้นะเฮ้ยสบายนะ หมดแล้วปะ ร้านเว้ง ได้หกสิบปลายสอบทุกคน
หลายๆแล้วคืนนี้
ฮะ
หลายๆแล้วคืนนี้
ขึ้นนะ โอ้ได้เข้าสิเลย ห้าสิบห้าสิบปลายก่อน
พอดีเลย
<laughs> ทุกคนเลยเรียบร้อยบ้านนี้แล้วก็สิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนทุกคน พักกินข้าวกินน้ำ เอามากะขจับเขาเยอะแล้วแล้วทุกคนเลยปั่นเยอะแล้วเลย สอบอันเฮาเอาข้าวขึ้นเล้าเฮาทุกคนเลย ผู้เดียว บ่ไล่นี่เพิ่นเฝ้างูพวกควายทุกคนเลยแล้วก็อันแม่กับพ่อนี่ไปนะ เขาเจ้าได้รู้นะ เจ้าได้รู้แหละไปไปเบิ่งอยู่ห้องหมอไปจอบ ก็เลยบ่มีคนเลี้ยงโง่เลี้ยงควายแล้วเฮ้อบ่ไล่เลี้ยงโง่เลี้ยงควายเฮาก็เลยได้เอาข้าวมาผู้เดียว เอาข้าวขึ้นเล้าผู้เดียวเลย อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งให้อยู่กินก่อนทุกคนจักเขาเอ็ดกินหยัง มาทุกคน ขึ้นเบิ่งเฮ็ดอยู่กินก่อนนะ โอ้ ส่งมาแล้วเฮาถ้ามากกะฮอดก็ได้กินข้าวเลย
ฮะ อืม
สิเลอ เพิ่นเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
สิ
โอ้ สาวเวียงจันทน์บ่นี่นะ เฮ้
แมน แกงหน่อไม้กับตำมะฮุ่ง
<laughs> หลาน
ตำแล้วบ่มะฮุ่ง
ลูกน้าบ่าวทุกคนเลยเพิ่นหากนมาแต่เวียง เสื้อฝีมือบ่
เออมาเบิ่ง
เออตะ
น้อยเดียวหนึ่งไรเฮ้ย
แล้วแต่พ่อกินหน่อยเดียวนึงเสือ
เอามันสุกมันเป็นอันนั้นสุก
<laughs> สิเลยเอ็ดกินไปได้
อ๋อรถไอ้พ่อนะ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่ ปรุงเรียบร้อยแล้ว นี่จะตำเลย
แล้วแล้วเรียบร้อย แต่แต่ซีมืออีแม่ได้
กลับมาแต่เว้งมื้อเลยเลย
มามือวันพุธ
มามื้อพุธ
จากมือแหละ
จักแล้วมื้อนี้วันไปแล้วบ่รู้จักวันได้
มือนี้วันวันข้านบอก โอ้ยสุกว่ะ
แซ่บอยู่บ่พร
เอา
มีหลานสาวทุกคนได้
ตามตลกใจ
ซื้อซื้อพรเนาะ
สาวพรจ้า
สาวพรสาวพรวิไล
สาวพรละ
<laughs> สาวพรละลาวะ
สาวพรละลาเด้
<laughs> อัน
พรวิไลมีคนอื่น
มือเพิ่นมา มือหนึ่งสองมือก็เห็นบะม่อนเพิ่นไลฟ์สดอยู่ด้วย ขึ้นไปหาไลฟ์สดนำบะม่อน
ไปไลฟ์สดน้ำบอมอนเด้
อย่าเฮ็ด YouTube บ่
แมน
เออ
เอาฝากส่งน้ำในเด้อ
ถ้าติดตามสาวพรวิไลทุกคนเลยสาวพรลาเนาะ
พรพรพรวิไลก็ได้
<laughs>
มีเฟอเอิญได้พรวิไล
อ๋อพรวิไลมันพัดได้เนาะ
เพราะในอันนั้นได้เอิญพรวิไลนะ
เอามาตักอยู่
เมตาสอนเด้
แกงหน่อไม้นะ อืม
เมตาสอนได้เอิญสาวพรวิไลนะพรวิไลพรวิไลเอิญอือ
อืม เมติดนะ
เธอกูเมอลิ้นอยู่นะไม่ได้มือ
นั่นเลย
ได้บอก
ติดอยู่บ้านติ
ข้าวหุ้งกับมันสุกได้น้อยหนึ่งมาดูหม้อหน่อย
ซีมรู้ซะ
เอาสิไหม
นะตักมีนะ
สักแล้วซีมแล้วเปล่าผู้เฮ็ดแล้วเปล่าซีม
ตรงไหนนะ
เจ้ามียซีมเด้
นอน
ฮะ
ตัวแม่ไปนี่
หืม เป็นโนโน่ไปแล้ววันนี้นะ
เป็นแบบนี้อืมแซ่บ ซีมไปเลย
เซฟละ อ๋อตักนะแกงหน่อไม้นะ
เอาซีมังดู ซีมังดู
สีเลย หัวคน เธอเสียบทอดซี่มือเถอะ
อ่ะตักส่งมาพี่ สิโยไปนี่
อืมมุงเป้ยเลยเนาะ
อืม
อืมแซ่บละ
ก็เป็นหวานๆหน่อยหนึ่งมันบอก แซ่บ
มืดอยู่ดอก
บ่แซ่บก็แซ่บ
กินกับแกงหน่อไม้
ไอ้
เออสาวทอดมาปิ้งเป็ดจะกินเนาะ
ต้องเลิศต้าเป็ดคุณจะชื่อเอง
อืม
ไล่จะเท่าไหร่น้ำมันละ
แกงหน่อไม้ทุกคนเลย อ๋อต้องอ่ะ
น้ำไหลเนี่ยตักเอาไหลน้ำ
สีมือ
ใหญ่ไปทุกคน
เอ็งไม้ทุกคนเลย
สีมือเพื่อแกงหน่อไม้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากินข้าวกินน้ำก่อน ลุยต่อ
เศร้าเศร้าเป่าหมดบ่เฮ้ยรถตัวนี้
ไปหน่อยไป
หมด ฮะ
น้อย
ฮะ
รถตัวนั้นเศร้าเป่าหมดบ่
ว้าดอสิบห้าได้เท่าไหร่ <laughs> จะได้เป่าน้อยใช่
เป่าเป่าไปเลยเฮาเซอร์เลย
ไปกับมาส้ม ว่านนี่เป่าเลิงว่านนี่
เมื่อวานนี้จักเป่า
เป่า สิบห้าวัน
พอบ่
พอแล้วปะสักจานอะไร
ล่า
พอบ่
ไป
พอบ่
พอแล้ว
โบ้งเลยซะเอาไป
เจ้า
สิ่งท่านในถ้วยนี้
พอบ่แม่เท่าไหร่
มาแล้วตาห้างเลย
ตัวนี้
ความอ่อนในสิโย อ่ากินกินกิน
อ๋อมากระถินมีหามากลับตู้แล้วแหละ
น้ำถิ่นอยู่ละกูละกันไป
บอด
เติมพลัง
โบอยู่เลยนะ
ขึ้นมาตา ล้างมือกินข้าว
สิ่งเนี่ยจอน
หากลับมา
ไปได้แบ่งไป
ไปเลยนะนะปลาเพื่อปลาทู
เออทู
หน้าแบกสะถ้วยน้อยไปนะ
บ้านเงินเผลอทางค้าพี่เด็กเขาตั้งเลย
มาตา
มาโคโลนี่เฮ็ดได้
ร้อนประตู
เอาพงอยู่ถงอย่างบ่เห็นติ
ฮัลโหล
หึ
เฮ้ยโบ
แห้วแล้วละ
ป้าอีเมคือแพงแต่เขานะ
แดงก็
อืม เด็กมาปันก่อน
เอาเย็นเลย
เหี่ยวก็มากะหิน
มาทุกคน
โคตรปลาปลาทู
ข้าวเดียวทุกคนเลย
มันบ่สุกแล้วก็มีได้
เมาเมากระเต๋าอยู่เว้ย กินข้าวเดียว
เอาเอาใส่
โอ้ทางนี้ก็นึ่งผักพวกเขาทางพวกก็ได้ตัวนะเฮ้ย
ฮะ
โยหนักเยอะนะพี่นะเข้ามา
ทางนี้มันไหลลงมาพี่
เท่านี้ครับ
เอา
ต้องพีเลย มันยอมมันเย็น
เลยไอ้นายเลยถึงยืดถึงต่ำหุ่งนะ
นี่เอา
อย่าไปเรียกใคร
บอเมื่อวานนี้พอดีต่ำเลย
ลูกโป่งเขาจะได้
อย่าไป
ยับไปได้ใคร
รีบลงเตยยก
รีบลูกโป่งก็จะใส่แล้ว
ถือเหล้ามาแล้วส่งกับ
อืม
กับผู้แดงกับพุทธคายมานะ
ลังจำมับมับมับอย่าพอ
แกงน้ำไม้มีใครหามาชื่อ
หามันเถอะ
พุทธคายเข้าเชื่อ มีหอนเชื่อกินน้ำมัน
เออมืด
ให้เขา
ดับแล้วเดี๋ยวนี้กูเด็กนะ
เขาคุดไปขายเมื่อแล้วมั้ง
หน้าโด่งเขาหนึ่งง่ายเชื่อแค่ไม้
มันแบบ
หายจะตัวบ่
แบบเขามาของเฮาเขาก็มาเมิดก็มาส่งแห้งขึ้น
ตัวนี้แค่นี้
เขาจะต้องมีข้าวข้าวปลาทูเขาเพิ่มแต่แต่ตัดอ้อยปีนะ
มันขมอยู่ได้ไหม
ตัวเขามาส่ง
ติดแต่ปลาปลาทู
แต่ละเบ้มันยากไปได้นะเนี่ย
โอ้โหเลยจ้ะนี่
กินเขาปลาทูเลย
ไม่จิ้มได้พอ
ช่วงนั้น
นี่มาเดี๋ยว
บ่
ถังเฮว
ฝาบงยอ
แข่งได้ทอนข้าวนี่นะ ข้าวมือแล้วในป่าแล้วได้นี่นะ
ยังนะ
ตามมาเป็นทางในนะเสา
ปั้นนี้ ปั้นนี้
กลับไปเฮิรนทำน้ำกันมือ
เก่งไหมเธอจอบแฮนเลย
ฮะ
โอ้จากแบ่ง
เธอถึงอ่ะพงจอแน่
แจ๊
จอบแบ่งประเด็น
เขาแถวนี้มันโบราณ
จอเธอเฮิรนดู
จับได้ดังนะหน้าโบง
โอ้นะ
โอ้เสาไปเสาเลย
กินอยู่ เอาหมด
อ่ะทุกคน ปั่นเข้าปั่นน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ จะได้อันเอาข้าวขึ้นรถไถทุกคนเลยเอาขึ้นเล้าแล้วบัดนี้กันทุกคน ไป รถมีสามคันทุกคนเลยโอ้ปาเถอะ เต็มรถเลยทุกคน นะรถเท่ากับน้ำมันมันโอ้ทุกคนเลย เขาพร้อมปีน้ำมันมันเป็นนะ น็อตอันนี้ก็รุดอยู่ห้องหันอยู่บ้านนี่นะ
ฝนตกกันน้ำ
จัดไม่แล้วน้อย
มาทุกคนฮะ
พอจัดไม่แล้ว
<laughs> จัดไม่ละ
ชอบก็จัดแต่ประหยัดทำอีพอคือบทตั้งเอามันจะไม่หลายเป่า
มา มา
ตั้งมันหี
เอาพักทึ่งไม่ได้ที่พรมานั้นนะ
บอมีเมนแบบ
ไปไหม
ตั้งตั้งแบบนี้ฮะนะตั้งแบบ
บ่ได้สามคือเก้าพรได้สามคือเก้า
เอาบอก
นี่
ย่อย่อพง
อันเดี บ่จะได้สี่ผมจัก
บ่ได้พูบ่นี่นะเชิญนะ
บ่พูดได้
กูมันตกใด
เอ้ตุ้ยแล้วก็แล้วเขาเก็บมาน้ำมันดิ
เขาให้เป็นราคาอยู่ซ้ำนะ ป้าพงแห้งแท้
อ้าวแสดงว่าเราไม่เอาก็ไม่ได้เก็บนั่นเนี่ย
สิบโลเลย
เข้านี้เป่านี้นะ
ว่าสามสิบปลาย
โอ้ เดี๋ยวแค่เสียงใช่
เขาหนักกว่าอีสนอ
สามสิบห้าโล
หอดบ่งานหรือในกระเป๋านะ
โอ้ได้เสร็จ
สามสิบเจ็ดโล
ไปเลย
หรือกระเป๋าส้มบหลายไปแล้วใส่
แกอิง
ตามน้ำมันหนักได้ขันเป๊ะก็ลองมากกว่า เห็นเนาะแต่เป๊ะได้สี่สิบ
สี่สิบ
อันนี้ก็ซูมซูมได้ เขาปั้นน่ะจนแขน
โลกของน้องว่าเดี๋ยวก่อน
จ้ามันเก่งนะเริ่มเพิ่มเบิดแล้ว
อีสามเป่าเอาเสื้อข้างหลังได้ปะ
เชื่อพี่
หมดฟรีแล้วได้สี่โถว่า
เอามันสิบลักตกบ่เฮ้ย
แกแกเป่าหนึ่งมันตัวชื่อเรื่อง
โอ้ย เอาเอาซ้ายไม่ได้บ้าง
สิบปลาย บอสก็ได้
แฟนนี่แหละ
อาร์ตไอ้บัวมือนึงกับบิดอาร์ต
แปะเสื้อ เออ
มันสิบกระด้องตกบ่
เอาเอามาปลากลางกลางก็ได้จุดนั้นนะ
อันเรื่องตัว
เอาเด้อ
ยังอันนั้นใดยังอันนั้น
กว่าเลย
จะพูดเลย
ฮะ อึ๊บ นี่ทุกคน ของเราเสื้อเรียบร้อยแล้ว สามขั้นพรีเมิร์ดแล้วทุกคนเลยเข้าหกสิบซอบ โอ้ เข้าสองขั้นทางหน้าเฮ้ยปานี้บ่เฮ้ย ปานี้เอาเนาะ เจ้าบ่เฮ็ดหรอ เรียบร้อยแล้ว
หม้อแห้งกว่าเก่าเฮ้ย
ฮะ
หมอดเน้นต้องเอานะ
ได้แล้ววะ
มึงโน้นผงนะ
โหเป็นผงเฮ้ย ป้าทุกคนเลย น้ำมันอ้อยเลยเฮ้ย ผีบ่เฮ้ยพวกมันเฮ้ย โอ้ปากโอ้ปาก รถเดียวเหมือนพอม้อย
เออ
อันนี้มันก็ฆ่าใช่ป่ะเฮ้ย
บ่ได้ฆ่าแต่เก้าทำมันฆ่านะ
แล้วเฮายันนอกอยู่แล้ว
เนาะ รถชาวบ้านเข้าไปหนเข้าทุกคนนะ
เจอรถเนาะเราเจอรถนะ
รถเจรถแล้ว
มันใครได้มันมันมีมงลี
ว้าเขางามเลยน้อย เกี่ยว เรื่องฉลาดเลย
เฮ้ยไหลจนมีเจ้าโดดก็ได้เจ้า
จะได้ไงไว้ <laughs> หลายจนจนเจ้าก็บ่อยู่เลย จริงน้อย
อ๋อทุกคน สั้นขนาดเลยทุกคนเลย หอมลึกขนาด โอ้ ค่อย
เกี่ยว
เป็นผู้ว่างนี่ก็ได้ ผู้เป็นผู้นั่น
เห็นหดผู้ทุกคนเอ้ย
พอเลขสองก็ไหวเลยได้ไหวเลขสอง
บ่เลขสองสไลด์วุ่นๆเลยน้อย
เพราะอะไรเลยนะ
หอมสั้นแล้ว
ยกก้อนเอายืนนอนยืนไม่ได้เลยนะ กำแล้วมันกำคันเร็วมันลดหนักเตะเลย
เออ
เตะได้ได้
พอบ่อยู่แล้วตัวกลับคันเลี้ยวสิ
เห็นได้เห็นได้ หน้านี่ก็ยังจะไหลลงมานี่ก็ดิ ลืมเบิ่งยาน้ำมันเห ลืมเบิ่งยาน้ำมันเหเฮ้ย
ว่าไงนะ
อยากปรับปรับนี่กัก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 เฮ้ยมันยากนะทีนี้เลยเลย ก็มันไฟเลยเฮ้ย
เฮ้ยมันไฟเฮ้ยยันหมดไม้
เออมันเนี่ยนี่ตลอดมันโยมมาโยมมาโยมกันเฮ้ย
เอาเอาอีกสักน้อยก่อน
นี่คนเลยมาฮอดเราของเงินน้าบ่าวเลย ป้าตัวเราก็บังไงเลยทุกคนเลยสามห้อง ใช้กุญแจนะ
บ่เฮ็ดสามปีกุ้มนะ
ฮะ
บ่เฮ็ดสามปีกุ้ม
โนบ่เฮ็ดหน้าเนาะป้าเท่าเฮ็ดเช
อ๋อเย็นก่อน
อ่าตัวทุกคนเลย มีของแกได้ อย่านำน้ำอ้อยหน้าได้
โอ้ยน่าเลยของซ่องขึ้นโกเก่าก็เมา
อยู่ใช่เลย
ฟังสีคือจะห้ากันนี้เนาะ
ป่ะเดี๋ยวเอารถคันนี้ขึ้นก่อนทุกคนเลย
แก้กองเลย แก้กองเฮ็ด มัดสามตุกกระตุกกลมนะ
ป้า เย็นๆเลย หนาว
โอ้ย
ปอดโถเอาขึ้นเล้ากันลายเลยนะ
อ๋อโถหมดแล้วทุกคนเอ้ยเข้ามายังแล้ว
ตัวกวางปึงเลย
เอาเข้าบ่สี่สิบไป
เขาไม่ได้เลย
เข้าเก้าเลย
พ่อนมากินกันยะบ่ได้ย่อปลาข้าวจักเป่า
พ่อนกับซีโย่คนเรานี่แหละ
ย่อสักขึ้นเราบ่บ่ได้ย่อจักเป่าทั้งบ่จัก
ผ่านพ่อนนะ
ฮะ
กินอะไรดีนะกินอะไรดีนะ
กินอันนี้กินอันนี้
เอาเลยแซ่บ
อันนี้นะแซ่บพอนอันนี้แนวเผาปอดมือดำ
เลย
มือนะ
เข้ากับมึงดูว่าหกกับ
บ่ได้กำเห่ามา
เติมพลังด้วย อึ๊บนะ
คนเมฆไหลไว้เลย ว้าว แกล้งกับว่าอีทนี่แหละ แกล้งแกล้งไปว่าอีทนี่แหละ
อีสองพันใด
หานั้นนะได้ได้ขึ้นได้ขึ้นแล้วครับบ่ ว่าเย็ดคือเยาเยาเป๊ะโตจะเนาะ
พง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 สู้สู้พง
แปะชมพูได้
พิ้วพิ้วพิ้ว
เยาเฮ็ดเป๊ะโตขอรับลาบลาบยัง
ซ่องบ้าเขียนซื้อสักพักวะนะ บ่ทอนย่อไปโต้บ่
จะจะสอบรถนี้สองสี่หกแปด
เก้าสาม
หกแปด สี่
สามมันสาม
เห็นครับคือเซินเต็มซะ
จงไว้ซื้อรถจงไว้ซื้อรถตัวแน่
ป้ารถเราได้ชอบเบอร์รถนะ ลึกเลยเนาะมันเฮาว่าได้สิบห้า
สิบแปดตัวเลยนะ
มันมาวันนี้ป้าได้ได้
สาวโซ่
เจ้าเมื่อวานนี้ได้ได้แต่สิบห้ารถเฮาวัน
ของเขาน่ะ
สปอยเลยแต่รถ
ง่ายกว่านี้เหรอวะ
รถเขาเศร้าชอบ
ไม่มีเมนเท่าเป่านั่นได้หาด
เฮ้ย หากระเป๋าวะ
เกือบทุกเป่าเลย
ปั๊ม อ๋อมาเลย ไป ฮึบ สดแกทำไมเนาะ แกกินจีเยอะสดแกค่อย บอกพี่ลึก
ไปอีกสองขั้น อย่าฟาวอ่ะเซเลย ยังอีกสองขั้นเลย
มาทุกคนเลย ขั้นที่สองเข้ามานะเมิดได้ขั้นหนึ่งนี่ขั้นสุดท้ายอยู่
หมอนี่ก็เอามาจนหยอบไปมีท่านหมอพงนะ
มันเป่านี่พอดีย่อทุกคนเลย อ๋อตัวเขา หลายขนาดทุกคนเลย เขาสาวพรเพิ่นป้าตัวเบิ่งเอาทุกคนเพื่อจะเป็นลูกเคยน้าบ่าวค่อยนี่
ต้องโยกเข้าให้มันได้
ต้องเฮ็ดเวะดูๆทุกคนเลย สาวพรก็แข็งแห้งปานนั้นนะย่อเป่าเข้าก็ได้ เฮ็ดคักๆฮะ เหมือนพ่ออาจารย์นะว่าไอ้นะ
ต้องโยกเข้าให้มันได้ด้วยลูกเคยเนี่ย
อ่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วบัดนี้ได้ อ่ะรถที่สามกับไปท่ายให้เบิ้งครับทุกคนเลยเอาวนกัน สัตว์จะปะ เฮ้คมสัตว์ยะ <laughs> นา
น่าน่า กินน้ำอะไรได้มือ
โอ้ทุกคนเลย พอจะไปซอยผู้สาวกับผู้สาวแล้วฟ้าได้มานี้นะเลยมาซอย นี่ ซอยหน้าบ้าว ได้สะพอน เหิงเลิศติดตั้ง YouTube นะ
มือ
ถ้าไว้ไว้นี่
ไว้ไว้นี้ปะ
ไว้ไว้นี่
เราติดตามผลงานได้เลยนะ
<laughs> ไว้ไว้นี้ได้ซื้อซองแล้วปะ
ยังยังบ่ได้ซื้อซอง
ยังไม่ได้ซื้อซองอยู่ อืม
ในท่านผู้ชม
หาซื้อซองเขา
สะ
หานะ
แน่
สะพอนนี่อายุจักปีแล้ว แนะนำแนะนำดูสถานะนะเลิศสถานะมีแฟนมีไปเลยแล้วบ่
อายุสิบสิบแปดปีแล้วได้ สิบแปดปีแล้ว
เฮ้
<laughs> ยังบ่มีผู้บ่าวได้
ยังพันมีแฟนเนาะ
ยังจ้า
สำหรับมันมีผู้บ่าวไทยมักบ่าวไทยจีบนี่เฮ้ยเฮ้ยจีบอยู่บ่
เธอจีบจ้า
เฮ้ยจีบเนาะเปิดเฮ้ยบ่าวไทยเฮ้ยเฮ้ยบ่าวไทยจีบเนาะ
อืม
โอ้ทุกคนเลย สำหรับผู้เลย อันมักสะพอนก็จีบสะพอนได้ทุกคนเลย สะพอนนี่งามเลยทุกคนเลย นี่มักสไตล์เริ่มมักแบบอันเป็นเป็นผู้บ่าวรุ่นรุ่นผู้เฒ่า
จักแล <laughs> จักแล ยังมีจักได้
ยังมีจักเนาะ บ่แม่นมีแฟนแล้วขี้โตได้
บ่มีดอก
บ่มีเนาะ
บ่มีบ่มี
โสด โสดสนิททุกคนเลยจีบสะพอนหากันลงมาแต่เว้งมีไหมแล้วนี่มาหาเกี่ยวข้าวกินน้ำซอยพ่อแม่ทุกคนเลยเพิ่นขึ้นไปหาเฮ็ดงานอยู่เว้งกัน ได้จัก ฮอดฮอดปีแล้วปะ
ปีปลายปีปลาย
อืมได้ปีปลายแล้วทุกคนเลย <laughs> เอาทุกคน วันนี้เฮาสิขึ้นแล้วทุกคนเลยเอารถขึ้นเวนแล้วเฮากะสิอาบน้ำอาบในพักผ่อนทุกคนเลย
แล้วแล้ว
นี่ สาวพรกะ
แล้วพอดีขอบใจบ่ทอนเด้อ
โอ้
ขอบใจบ่ทอนที่มาซอย
<laughs> ทอนกะมาซอยกะว่าทุกคนเลยไปสิจะแล้วเลย <laughs> เอาทอนก็เอาข้าวขึ้นเราทอนทุกคนเลยอ่ะ
พอดีปั้นแล้ว
เดี๋ยวบ่ทอนสิที่ฝากคลิปไปทำนี้ก่อนทุกคนเลยจังใดกะถ้าเมื่อเริ่มว่างๆกะสิได้มาถ่ายน้ำน้องอีกทุกคนเลย นี่
น้องเด้อเขาอย่าเข้าใจผิดเด้อ
<laughs> อย่าเข้าใจมาทอดพิษด้วยทุกคนเลยเดี๋ยวไปฟ้องแซ่ <laughs> มาเยอะทุกคนเลย
บ๊ายบาย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปทำนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปทุกคนเลยสบายดี
สบายดี
อืม <laughs>